Bounds.
โอไฮโอโกไซมัสก็ขอ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ใน
เกมโซซามูไรนะครับ ซึ่งมันก็เป็นแบบซามูไรนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับใครบ้างครับ
เอางี้ผมพูดเองดีกว่า วันนี้นะครับเราก็อยู่กับซามูไรโอ๊กซามูไรสิงโตแล้วก็ผมนะครับ อืม มีแค่นี้นะครับ วันๆ คือแบบนี้สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นนะครับ มันก็จะเป็นแบบซามูไรฟันต่อต่อสู้กันนะครับ สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างในคลิปนี้นะครับ
สิงโตอยู่ไหนเหรอโยม อาตมาเจอแต่หมาวัดนะ เดี๋ยวอาตมาขอไปทำสมาธิข้างในดีกว่า วันนี้นะครับ เราก็จะมาการบริหารยามเช้ากันนะครับ อ่าท่าแรกท่าเฮลิคอปเตอร์นะครับ เอ้าหนึ่ง
สองหนึ่ง หนึ่ง สองหนึ่ง สอง
ไฟเหรอไฟเหรอ วันนี้
ทีหลังอย่าห้าว หมูมันแพง
รายการวิธีการทักทายฉบับอาตมา อ๋อใช่ใช่มีเกียรติมีเกียรติ
ครั้งนี้กับมาก็
อาตมาจะไม่ยอมสึก
เฮ้ยเดี๋ยวนะใครมา
โอ้ คุณคุณเนาะ เด็กวัด เด็กวัดคนนี้หน้าตาคุ้นคุ้นเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร
โอ้ย
ฉันไปช่วยแล้ว ไม่ต้องละ อุ้ยโอ้ย ไม่ทัน
ฉันกลับมาเพื่อแก้แค้น
มา
เฮ้ยเจอเจอก็พวกเราหาที่ส่งส่งมันหัวนะ เจอ
อุ๊ย
เจอโจโจ
มาอาตมาอาตมาฆ่ามันได้แล้วโยม อะไรโยม โยมโยมโยมเห็นเด็กวัดคนนี้ไหม เด็กวัดคนนี้มันท้าทายอำนาจอาตมาเฮ้ยเฮ้ยช่วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เพิ่ม
อ้าวเด็กวัดสิงโตจะไฟกับอาตมาเหรอ
แล้ว เออในหน้าตามันมันก็เหมือนพวกแบบสต็อกเกอร์เหมือนกันนะ
อืมอาตมาฆ่าเด็กวัดแล้ว โอ้โยมโยมใจเย็นใจเย็นโยม เออโยมโยมโยมหัดเข้าวัดวัดฟังฟังธรรมบ้างนะพอเจอคนญี่ปุ่นเขาไม่นับถือศาเขาไม่นับถือศาสนากันนะ
เอ๊ะ แบบบางทีเองเขาเขาจะเห็นไอ้พวกเป็นพวกแบบโอนี่อะไรแบบนี้ก็ได้นะ ตัวเขียวอะ เออใช่ว่าเออแสดงเขาจะติดเหมือนรูปพวกโอนี่ไหมดูดิ มีเขาเนี่ย
นั่น ระวังหลังนะโยม
นั่นมันอาวุธสุดเห็นหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกโยม แต่อาตมาจะลองใช้ดูนะ โอ้ยใจเย็นโยม
แต่
โอ้โห อาตมามาช่วยแล้ว
อะไรของ
โอ้โห ใครฆ่าใครไม่รู้ โยมห้าว
ว่าเลย
ไฟเหรอไฟเหรอโอ้โหแล้วดูท่าเดินยังกับใครอะ ยังกับใครอ่ะ
ต้องใช้
อ๋อมันอยู่บนเขานะ
ไม่
ไปอ่ะ
ไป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  เออทับนี่คันตูดหรือเปล่าเนี่ยนี่คันตูดหรือเปล่าเนี่ยวิ่งไปด้วยเกาตูดไปด้วยเนี่ย
เออ แต่ คือ นักกินมันมันมีคุณภาพภาพที่สวยมากทำให้หัวเรางอไปมา เขาใช้ก็ภาพสวยมากทำให้หยิกงอแล้วก็สายหลุดด้วย
ไหน ไหนลาวาอ๋อ ข้าอยู่สูงกว่าเจ้า
เออ ต้องตีแน่เลย มันก็ต่อไป
โอ้ยแล้วข้ารามันคุยอะไรกันเนี่ย อืม
เกียร์
อันตัวเจ้ามีวิชาที่แกร่งกล้า แต่หาเมื่อเทียบกับข้าแล้วเลยเทียบไม่ติด ออเจ้าจงไปฝึกวิชามาใหม่
เราต้องทำไงวะ อืม
เฮ้ยออนเซ็นด้วย มามามาใช้ออนเซ็นกันในในเมื่อประเทศไทยไม่มี
มีประเทศไทยมี
เฮ้ยเต๋อเองเชื่อเปล่า เออใช่ใช่มีออนเซ็นเอ้ย เรากำลังเรากำลังจะพูดเลยว่าเออเฮ้ย
เฮ้ย
ใส่น้ำ เอานั่นเนี่ยเฮ้ยใส่กลับขึ้นมาเลยเผื่อจะได้เป็นพญามังกร
ไปหนึ่ง โอ้ยอาตมาเป็นอาตมาไปไปไปคุยกับตอนนี้อาตมาไปคุยกับพญายมบาลอยู่ โอเคอาตมาเกิดใหม่
แล้วคนอย่างนี้ดูเหมือนแบทแมนนะเนี่ยแหลมๆนะแบทแมน
อืมเนาะแบทแมนเนาะ
ฮะ อ้าวดีมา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  นั่งเลยนั่งเลยมามา
โอเคนั่ง
วันนี้เราจะมาทำการ
เนาะ เออ ไลออนกะกะโชว์เท่ ไลออนเมื่อกี้ไลออนกะโชว์เท่กับว่าแบบแบบในหนังแบบแบบเวลาบวชสมมติว่าจะแบบ แบบสมมติว่าจะไฟจากด้านหลังไลออนแบบแบบชักดาบออกมาครึ่งหนึ่งอ่ะแล้วก็บล็อกไว้อ่ะ แต่เมื่อกี้ไม่เข้ากลางหลังเต็มเต็มเลย ก็อย่างที่เขาว่านะ บาดแผลกลางหลังคือความอับอายของนักดาบ
เออเออ
อะไร
คือคือพอเองแบบ เพราะว่าเราเองฟันที่หัวเราใช่ไหม คือเราคือพอเราตัดภาพมันดูที่ตัวของเราใช่ไหม มันมันหัวหาย
เศร้า โอ้โห
นี่ก่อน เอ้ยแต่จะว่าไปเราเป็นสมุไรนี่หว่าเราต้องมีเกียรติ ใช่เราเป็นสมุไรเราเราต้องมีเกียรติเราต้องจัดการศัตรูห้าม
อ่ะ นี่ไงแต่ให้เกียรติที่เป็นดอเด็กอะลอลิงดอเด็กอะกอรอเอียดอ รู้จักเปล่าที่เอ้ยมันกายบริหารอะไรตรงนี้เนี่ย ตอนนี้ไลออนฝึกจิตวิทยายุทธไลออนฝึกจิตวิทยายุทธแบบฝึกฝึกศิลปะแม่ไม้มวยไทยอยู่
เราเจอ
โอ้โหอัปเปอร์คัต โอ้โหโอ้โหอัปเปอร์คัต
ไปเข้าห้องน้ำมันก่อน
อ่ะเดี๋ยวเราคุ้มกันให้อ่ะ
เออ thank you มามาขอบคุณที่คุ้มกันให้ เราต้องรับหลังหินตรงนี้นะช่วยคุ้มกันเราที
อ่าถ้าเราคุ้มกันได้นะ วงเล็บถ้าเราคุ้มกันได้ เอ้ยคุณผู้ชมเอางี้ป่ะ อย่างอย่างน้อยก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าผมคานเนี่ยเออมันก็น่าจะดีนะ โอ้เขาเดินได้
โอเคแล้วกับ
อ๋อ เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่มีใครคุยอะไรกับท่านผู้ชมเลยจริงๆมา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 
เออนะอืม
จริงจริง จริง อะไรเรายังไม่ได้คุยอะไรกับท่านผู้ชมเลยเรายังไม่ได้บอกว่าฉวยโอกาสอะไรเลย อะไรก็ก็ไม่ได้บอกไงไม่ได้บอกว่าฉวยโอกาสไงอะไรอ่ะ ใช่ครับ
โอ้ยอยู่ดีก็ลมพับไปเลย
สงสัยประเทศไทยร้อนพอมาเจอพอมาเจอบ่อน้ำญี่ปุ่นจมไปเลย
แล้วก็ไปออนเซ็นมันมันประมาณกี่องศา
มันมันเหมือนมีที่หนึ่งอ่ะเราไม่แน่ใจว่าอะไรที่มันเรียกบ่อน้ำพุร้อนอ่ะการการปะเราจำไม่ได้อะ ประเทศไทยก็มีว่ะไม่ใช่มันจะเรียกว่าบ่อน้ำพุร้อนอะไรอะเราไม่แน่ใจเราจำไม่ได้ว่าที่ไหน
อืม
ใช่ ใช่ ใช่ผมไม่ได้ทำอะไรผิด
ผมแค่ใช้เอ่อเอ่อใช้ใช้ช้อนฆ่าคนครับมันมันเมื่อกี้มันเกิดอุบัติเหตุครับเมื่อกี้อุบัติเหตุครับจริงๆครับ จริงเมื่อกี้อุบัติเหตุครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ยโซโล่เหรอ โอ้โห ไม่เคยเจออาวุธอันนี้อาวุธอะไรอะ
เนี่ยตามมาข้างล่างเลย
เราเราจะฆ่าไอ้นี่ มีไอ้นี่เป็นตัวประกัน
เฮ้ย
เราจะฆ่าบุรุษเสาหินเห็นนี่ไหม
ไม่ได้หรอก
ใช่เราฆ่ามันไม่ได้
แต่ว่าฉันฆ่าแกได้
อ้าว ไม่ ครั้งหนึ่งพวกเราเคยเป็นอย่างพี่น้อง
ข้าไม่เคยรับเจ้าเป็นพี่น้อง ไม่เจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรอ้าวอ้าว อ้าวอ้าว อ้าว เรานึกว่าเราจะตายแล้วแต่เราฆ่าเจ้ากรรมโอ้ยเจ้ากรรมนายเวรของจริง
อย่าเข้า อย่าเข้ามา
เฮ้ยมันมีเพลงดาบเมคา
อย่า
มาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วแกทำร้ายเพื่อนข้าเหรอ
การลงเพื่อไม่มีมูด
อุ้ยโอ้โหพลาดพลาดพลาด โอ้ยโดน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 สอบบบ
ไม่ดี
ดีมากทำทำดีมาก
เดี๋ยว ไปเพราะว่ามันเพิ่งแก้แค้นให้พวกเราไปนะ
อืม
เฮ้ย
ทำไมเราเจอไอ้นี่อีกแล้วเนี่ย
ว่าซ้ำเหรอ
ไม่ใช่ ไอหัวเบคอนถือดาบเมคา ไปแล้ว อืม
คิดว่าเรามาหามาตัว
สวัสดีค่ะ
โอ้ย โอ้ย
หนีดีกว่าเรามาการบริหารกันดีกว่าอ่าทำตามนะคะนักเรียนอ่าทำตามนะคะนักเรียนท่าแรกนะคะหมุนเฮลิคอปเตอร์ค่ะอ่ะหนึ่ง อ่ะต่อไปค่ะท่าเบ่งยองๆนะคะเอาไว้สำหรับเวลาปวดมากๆค่ะเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ เอเลนเอเลนเอเลน เอเลนเหรอเอเลนเหรอ เออเออครับครับพี่คือเอเลนครับพี่คือเอเลนครับขอโทษครับ เอเลนเอเลนเราเกิดมาเพื่อล้างแค้นเอเลน
เดี๋ยวก็เองเลยเหรอ
ไททัน
โอ้ยระวัง
เราเกิดมาเพื่อล้างแค้นเราล้างแค้นให้ได้แล้ว
ไม่เลย โอ้ย
เอเลนเอเลนกลับมาเพื่อล้างแค้นเรา ไปปิดคลิปข้างนอกดีกว่า เอาไปปิดคลิปข้างนอกดีกว่า
ไม่ ปัด ประโยชน์นั้นกัน เยอะ
อืมอ่ะ โอเคครับถ้าสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับหรือถ้าใครมีข้อตำหนิอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้บอกบ๊ายบายหน่อยเร็ว
บาย
นั่นแหละครับ